ไปไปเดี๋ยวเดินตามก้น เงินดี เดี๋ยวพาเดินตามก้นเงินดี เงินดีไปไหนฮะ เดินตามหน่อยเดินตามหน่อย อยู่พุ่นอยู่พุ่น วันนี้ควายเยอะมากครับน่าจะ น่าจะเที่ยงคืนครับ ไม่เที่ยงคืนก็ใกล้เคียง เอาผู้ใหญ่จากเพลงนะครับ
เอาตัว
เอาบรรเลง
เอาเงา
เอาเงาไหมครับ
อันมันไทยก็เพียงก็บวนท่านไทยลอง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 
โอ้มาฟอพอดีพี่น้องเขา
นั่น
อ้าวจวดจวด
เอาดีๆเอาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ครับพี่แมนมณีวันครับ นี่พี่ดีเจกุ้งนางครับผม ผู้ใหญ่บินบอระบือ
เอานมเด้อนม
และภรรยา เฮ้เฮ้เอา มวนกุ๊บตัวเฮาบัดเนี่ย เอ้า
โอ้แม่ดอกลันทม รู้ไหม ตาคมเม็ดหนึ่งกลมกลมเคยจับอมจับเล่น จับค้างจับเย็นที่เคยจับเล่น ที่เคยจับอม
เฮ้เฮ้เฮ้ อยู่ไหนวะ เฮ้ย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  โอ้ยฟูขี้ตาแล้วข่อยได้มาเบิ่งหมอลำพอดี
นมไม่นมเคยเคยเล่นนมไม่นมเคยอมเคยเล่นตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแบบแม่นั้นหนอเพิ่นนั้นคุ้มพักแม่นั้นพักนมบอกแม่อมแม่นั้นจมนมบอกมาอ่อนยามลูกออกแม่หุ่นลูกหิวเป็นตะคิวยามนมแม่ห่าวเต้าเอาเต้าทั้งดูดทั้งดึงเต้าเอาเต้าทั้งดูดทั้งดึงเป็นข้อหุ่นจอบดึงนมเจ้านมย้ำป่องย้ำใบย้ำแตงแม่บ่แพ้แม่ เขียวยังแม่วันเพียงหลงยังบ่ปงแม่ยังให้ดูดปูดจะปูดจะปูดจะปูดอะปูดจะปูดจะปูดจะปูด
มาบัดเนี่ย
ดูดเมื่อลูก
ข่อยเสียบ power bank แล้ว
กะอมนอนเล่น
เชอะเชอะเชอะเออฮึบฮึบ
ตำนานบินบอระบือออกนมหรือยัง
ตำนาน
ว่าท่านออกสัมเพนนั่นแหละครับ
ก่อนก่อนออกนม ก่อนออกนม
ร้อนหัดเขียวไว้แต่ล็อกหัวนมมา
ตอนออกเชอะ
ผู้จัดการ
โชว์โชว์นะครับโชว์นะครับหลัก
แน่นางเอ๋ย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 พี่นี่เคยนี่ใส่แล้วล่ะใหญ่จนว่า ยังบ่บุญอยากดูดนมอยู่
เฮ้เฮ้
แล้วรู้อยาก บ่น้ำไหลมันไหลมันใหญ่บากให้เคยได้อมคนดี
โอ้รับสมัครหางเคียงเด้อครับ
แต่นมกองเป็นนมของของน้ำมันเอ้ยรสเฉยเฉยจืดจืดจางจางรสเฉยเฉยจืดจืด จางจางบอกคือทางรองของนกแม่
ซอยไอแน่แม่ไอบ่ยังซอยไอแน่แม่ไอบ่ยัง
รับสมัครหางเครื่อง
แต่ก็บอกว่าดอก
สองอัตรา
บอกให้ผู้ใดได้ยินสิขอกินแล้วเดียวเท่านี้
จงตาดีที่ราการุณ
หากทำบุญโตไอสาธุ สาธุสาธุสาธ
สา
ุ
เอ๊ะเอ๊ะ
นม
เอ๊ะนมอีกแล้ว
บำรุงร่างกายใช่ไหมพี่นนท์ บ่ได้กินได้บายซื้อๆก็มีแห้ง
เออ
เนี่ย โอ้มวนขนาดหมอแค้นกันเลย ได้หมอแค้นมาแต่ใส่น้อนี่ผู้ใหญ่บิน รับงานออกพรรษาทั่วราชอาณาจักรไทย
ปีละเทียครับรับปีละเทีย
โอ้ได้ถวยแล้วได้ถวยแล้ว หมานแล้วหมานแล้ว
ลัน
ผมโนไม่ตาคมละเม็ดหนึ่งคมอม
รางวัล
ผมจับ
รางวัลที่หก
ฉลองด้วยครับใหญ่ที่สุดตั้งแต่ได้มาครับ
ฉลองถ้วยรางวัล ใหญ่ที่สุด
จับเล่น
ถ้วยใหญ่ที่สุดที่ได้มา
จับเล่น
ที่เคยจับอม
เฮ้เฮ้เฮ้
นมไอ้นมเคยอมเคยเล่นนมนมเคยอมเคยเล่นตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแม่บอกแม่นั่นหนอเพิ่นนั่นผู้ฝากแม่นั่นฝากนมออกให้ผมแม่นั่นจกนมออกมาผ่อนน้ำผ่อนแม่หูลูกหิว
พิชิต
พอถึง
ขาดหางเครื่องพอดี
เอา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 ถึงดูดถึงดึงเอาเอาเอาถึงดูดถึงดึง
หางเครื่องมาเร็ว
เฮ้
นั่นแหละ
เฮ้เฮ้
ถึงพ่อถึงต้นเตา
ยามบ่ายยามแลงแม่บ่แพงให้พ่อมือกัน
เพชรบูรณ์บ้านเราอย่าไปยอมเขาพิชิต
แม่ยังให้ดูด
ปูดจะปูดตะปูดตะปูดปูดจะปูดตะปูดจะปูดทั้งปากโดดมือเล่นหัวนมทั้งปาก นอนเล่น
เดี๋ยว
เสียต่อครับ
ได้ได้ค่
ขาดหางเครื่องพอดีครับเสียต่อ ขาดหางเครื่องอ่ะมาละหางเครื่องมาละ เฮ้เฮ้เฮ้ เจ้าเจ้าเจ้า โอ้ยฟุกขี้ตาแล้วยางมาพ่อหมอลำพอดีพี่น้องเอ้ย
เบียร์เสียบอยนะ เอาเบียร์อ่ะ
โอ้ได้หมดแล้วครับ
นั่นนั่นนั่นเอาเบียร์แล้วได้ เลิศล้ำล้ำเรื่องสวัสดีพี่กติ
จังหวะนี้สู้ตายครับ
ฟองบองดองรักกันยาไม่มาทาง
ขอบคุณครับ
กำนันเบนต่อเลยครับ
อ่ะต่อต่อ
เกี่ยวประสานสัมพันธ์
ดองสุขแสนแดนทุกทุกแดนทุกแดนรวมแหลมทองเอารวมรวมกันปองดองเอารวมรวมกันปองดอง
ทอง
เชอะเฮ้
ฟังกระปองกันกันไป
เฮ้
เดี๋ยวเรากระชับสัมพันธ์รักกะลาสืบใส่บูชาของดองร่วมกัน
ฟาดเข่าปันดีเข่ากันดีปันซ่อมกันมา
จะเกินเขตแดนเราดังใจจำเอาไว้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 จำ
เอาไว้เอา
เอาไว้
เอาไว้จำ
เอาไว้
จำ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 เอาไว้
จำเอาไว้เช่าไทยทำกินสามัคคีอยู่นะ
อย่าไว้
เฮ้
ทุกท่านก็คงสมปองทุกท่านก็คงสมปองทุกคนประคองเขตถิ่นไทยแลนด์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของไทยขอให้จงรักภักดีจงรักภักดีจงสามัคคีทุกคนก็ได้แลนด์
เฮ้เชอะเชอะเชอะมาแล้วสายลมมาแล้ว
ผู้ดังตาม
เฮ้เฮ้
การนอนให้เงาดังเสียงเงินสั่งน้ำลงเงิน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  สักมา ให้เมื่อลางขึ้นเมื่อทางสีเมือง สีเมือง
อ่ะ ตอบต่อ เชอะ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 ลงแขกลงแขก เขาเอิ้นลงแขกมาเลย
เมื่อวานเขามือ
เชอะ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  ปาดกองไหมกองไหม
มีเอามาเบิ่งแน่
อย่างนั้น
โอพัฒนา
อ่ะ
โอพัฒนา ยังต้องมาเป็นจังซี่ ยังต้องมาเป็นจังซี่
โอ้ ตายคอยตายมัน ตายทีมคอยมัน
มาพอตอนนี้สมัย
เฮ้เฮ้
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
เอามาแล้ว
มีสิทธิ์ไหมคะ
อ่า
ปริญญาไม่มี
เฮ้ย
แต่มีนะคะ
เซ็นเซอร์นิดนึง
ว่าเป็นเจ๊กมาจากเมืองจริงจากเมืองจริงมาอยู่เมืองไทยโอ้เป็นเจ๊กมาจากเมืองจริง
อ่ะ
เมืองจริงมาอยู่เมืองไทย เนื้อเป็นวัวกระทิงเล่เนื้อไก่วัวกระทิงลีลูกกินวัวกระทิงเล่
ได้ไหม
ก็ไก่วัวกระทิงลีแต่ไม่มีวัวอยู่ไม่ลา
<laughs> กีตาร์โซโล่กันมา
ไอ้คณะคณะอะไรเนี่ยเราตั้งชื่อคณะเนี่ย
เอาเนาะศิลป์
จับจูดบันเทิงศิลป์มา
จับจูดบันเทิงศิลป์บ่
จับจูดบันเทิงศิลป์มา
โอ้ยฟุกข่อยแล้วมาพ่อหมอลำพี่น้องไง ผู้ใหญ่บิน ผู้ใหญ่บินบอระบือ เดี๋ยวพี่ในแม่นว่าเข้ากันปัดซ่อมกันมากเนาะ
เอาผมที่คณะเขานี่รับงานบ่ครับเนี่ย
รับงานปะครับ
บอกเลยครับรับงานบ่ครับ
จ้างกับว่ารับครับ
จ้างบ่รับ
จ้างกับบ่รับ
ว่าไงได้จ้างกับว่ารับ
ปีละงานครับรับ
ปีละงานครับ
ปีละ
ปีละงาน
ครับผม
รับปีละหนึ่งงาน
สามล้านก็ไม่ได้ไปเลยครับพอรับปีละงานครับ ต่อคิวเอาครับ แล้วจะสิไปเด้
ต่อคิว
มันจะเรียนการยาวเท่าไหร่
ปีละครั้ง ต่อคิวปีละครั้ง
คิดเงินนะครับบัตรนี้ท้ายบัตรคิดเงินครับ
โอ้ยลืมกด record <laughs> ล่าพี่น้องตัวครับเฮา วงอย่างก่อนครับ
ถ้าไปโดดน้ำในบ้านเนี่ย
เอาเนาะศิลป์บ่
ปลาสิตาย
ป่าสิตาย
เก่งเก่งได้ก็เปลี่ยน